ดอกเห็ดครับนี่
ดอกบักใหญ่นึงครับผม
พี่ โอ้ย สุดยอดมา
พามาเบาจวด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 
จวดจวดแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ได้เกือบบูดมาเด้อพี่น้อง เนี่ยอุ้ยดอกกำลังไงครับนี่
เงียนครับผมกำลังงามๆเลย
เมียนครับ
กำลังออกสุดแหลกครับผม
นี่
อุ้ยขา
ขา
โอโปอยู่เนาะ
ขาเป็น ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ มันที่เหรออุ้ย ที่ใด
หาสิออกก็หลายเนาะ
เมียนนี่ครับ
อ่าเพิ่นกำลังสูบน้ำใส่หน้าครับผม
เมียนครับ
ทางนี้กำลังออกใหม่เต็มเลยครับบาดนี้
ดอกน้อยเพื่อนไหม
นี่ครับ
อุ้ยพี่น้อง
เป็นก่อเลยบาดนี้ครับโอ้ย
มันที่เหรอครับนี่
เอาบ่
ความชื้นบ่เอาเอาดูดอกเดียวครับนี่ ที่เหลือจงไว้ครับ ความชื้นเพิ่นได้ครับนี่
โอ้กำลังออกใหม่ครับผม
เนียนไหม
เป็นก่อ
สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับพ่อกับสองบ่าวคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาลงทงครับผมลงทงหาเห็ดขมนะครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่เราบ่ได้ลงทงมาสองมื้อแล้วครับ
แม่นครับหลังจากสองบ่าวเปลี่ยนพิกัดเนาะ
แมนครับผม
เมื่อวานเขาป่าครับผม
แมน
มื้อนี้ลงมาทงครับผมมาลงมาตามล่าเห็ดเนาะ
มื้อนี้ลงทงครับผม แมนครับผม
ครับผม
จักว่าสิออกหน่อยออกได้แล้วครับพี่น้องกลับไปชมร่วมกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดครับมื้อนี้ครับ
กับบ่ฮู้แหล้วครับว่าสิออกหน่อยออกหลายครับผม
แมนครับพอแล้ว
ไปลุ้นกับสองบ่าวครับผม
อุ
อุ้ย
้ยมันที่ละครับ
ดอกครับผม
ดอกเห็ดครับนี่
ดอกบักใหญ่นึงครับผม
พี่
อุ้ย
สุดยอดมา
พามาเบาจวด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 
จวดจวดแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ได้เกือบบูดมาเด้อพี่น้อง เนี่ยอุ้ยดอกกำลังไงครับนี่
แม่นครับผมกำลังงามๆเลย
เมียนครับ
เอาบ่ได้อบ่าวมื้อนี้
เอาเอา
ชอบมื้ออื่นสิเข้าป่าครับผม
เมียนครับ มือถือเบิ้งผักค่อนแค่นี้แล้วครับ นี่
กำลังออกสุดแหลกครับผม
นี่
อุ้ยขา
ขา
โอโปอยู่เนาะ
ขาเป็น ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ นี่ดอกหน่อยเพิ่นมา
เอาเอาเลยเอาเลย
ตัวนี้มันหน่อยแห้งนะ พี่เมาดอกพี่มันครับ
มาพุ่มกับโหนต้นไม้ <laughs> มันลิง
เฮ้ยบ่าวพุ่มไปใส่กระบุน มันที่เหรออุ้ย ที่ใด
หาสิออกก็หลายเนาะ
เมียนนี่ครับ
อ่าเพิ่นกำลังสูบน้ำใส่หน้าครับผม
เมียนครับ
ลุ้นกับสองบ่าวครับผม
ไปลุ้นกันต่อครับ
ไปเข้าไป ไปย่างไปเบิ่งทางผมพาพี่น้องย่างเบิ่งบ่ มีบ่
นี่ฟังนี่บ่ท่านเห็นครับ
ปกติออกฝั่งนี่หลายหลายเด้ครับผม
เมียนปกติเพิ่นที่ออกนี่น้ำคู่นี่ไปเลยครับ
อ่ะลุ้นกับสองบ่าวไปเบิ่งครับผมมื้อนี้ ได้หน่อยได้หลายกะ กะเบิ่งเด้อครับผม
แมนครับผม
ครับพูนพูนเข้าไปทางผมบัด
ถึงก็สองมาไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
โอ้ยคู่นี่มีดอกหนึงครับนี่ ไง ทองขาวๆเลยเด้อครับพี่น้องนี่ ที่ละครับ
ทางนี้กำลังออกใหม่เต็มเลยครับบาดนี้
ดอกน้อยเพื่อนไหม
พี่ครับ
อุ้ยพี่น้อง
เป็นก่อเลยบาดนี้ครับโอ้โห
ที่ละครับนี่ ความชื้นบ่เอาเอาดูดอกเดียวครับนี่
เอาบ่
ที่เหลือจงไว้ครับ ความชื้นเพิ่นได้ครับนี่
โอ้กำลังออกใหม่ครับผม
เนียนไหม
เป็นก่อสิครับ
พี่ ดอกใหญ่เพิ่นก็มีครับ
ดอกโอโปะอยู่ครับ
เมียน
พี่ก่อนสองมามาเก็บนี่ช่วงหลาแล้วเด้อครับผม
เมียนปีนี้มาหัวปีเลยครับนี่ พอดีตัดออกเลยกับที่ได้ครับ คอยขูดเอา
เรียบบอกครับผม
ครับ
พี่ครับดอกน้อยจะกุจะกี้อยู่พุ่นครับผม
น้ำเพิ่นซุ่มครับ
แม่นครับไปย่างไปเบิ่งทางกันครับผม อ่ะย่างน้ำสองบาวมากครับผม เขาเพิ่นก็งามงามครับ
เนียน ไงเร็วอีดีครับเขานี่ก็ได้
โอ้ยบ่าวต้นทาง ป้าทางพี่ โอ้ยเป็นก่อเลยครับผม โอ้ย
เฮ้ย
คุณนะครับ
มาพวกนี้ครับพี่ดอกไงพุ่นพุ่นสองดอก
คุณนะ คุณคุณกับแม่นครับผม
ออกแล้วพี่น้องนี่
โอ้ย ดอกง่ายแห้ง
อืมนี่
อืม อืมเสียวหันหลายครับผม
มันนี้ได้ห้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาได้หลายด้วยขาน
อืม
ดอกนึงเอาได้ปะ
เอาบ่ได้เพิ่นอยู่ในหูครับ
บ่ได้แม่นบ่
พี่ ดอกน้อยเพิ่น
เน่าบ่
บ่เน่าบ่เน่าไว้ก่อน
มามาทางพี่บ้านครับผม
โอ้ยขอโทษเกิดวันพี่น้องเลย ที่นะครับ
ดอกใหญ่แห้งเนาะ
เนียนครับ
อีกครับอีกจุ่มหนึ่ง
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย ปล่อยลงน้ำได้
อุ
โอ้้
ย
ย
ได้ใจร้ายครับผม
ที่นะครับ
พี่ท่านพี่ก็มีครับ มาสองดอกเอง
สองดอกครับผม นี่ครับ
บางคนก็มาขมเนาะ
เมนครับ
บ่ต้มน้ำออกเลยครับผม
มือนั้นบ่าวต้มบอกสามน้ำ อู้ยขาเพิ่น
ที่ไหนเนาะ
ที่ใด เดี๋ยวไปขูดออกอยู่บ้านครับนี่
มาเราเบิ่งน้ำคู่ไปเรื่อยๆครับผม
พุ่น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 
ผมผมกับแม่นครับผม
เมน
มามาครับอุ้ยอุ้ยยังสิขาใหญ่คักแท้
ออกแนวเลยครับนี่ นี่ครับอย่างขาคือโอโปยุงสิครับนี่ นั่นดอกนั้นได้ปะ
นี่ครับ ได้บ่พ่อเป็นไงบ้าง กำลังออกเนาะ ได้บ่ได้อยู่
ได้อยู่ครับผม
บางดอกก็เน่าเนาะ
เมียนครับหนึ่งเพิ่นแซ่น้ำ
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นดอกหนึ่ง
เอาได้บ่ ยางวนเวียนไปมา อ่ะนั่นนั่นดอกนึง
ไหน
นี่นี่
อืม
จิ้มเอา
เพิ่นออกบ่ได้ อืม
อ๋อนี่มันเสียน้ำสีเน่าเอาได้อยู่เนาะ
เมียนครับ เอาได้ครับ
โอ้ยอีกสองสามมือเนาะ
แมนครับนี่
โอ้ย
ดอกน้อยกำลังเห็นหลายครับพี่น้อง
เริ่มเห็นหลายครับ นี่ก็แม่นครับผม
เป็นจุ่มอีกแล้วครับนี่
อืม อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นบ่ได้ครับขึ้นยาก
คลิปบ่ยาวปานใดเด้อครับผม
แมนครับ
เพราะว่าเห็ดเพิ่นยังออกบ่หลายครับผม
พี่ข้างหลังพี่บานบ้า
สีท้ายแต่เห็ดให้เบิ่งนี่ครับ มาครับนำสองมามา
สองดอกครับมองนี่ นี่น้ำเพิ่นบ่หอดถึงเทิงเนาะ
แม่นครับ
ดอกเพิ่นก็สิแตกสิแล้วครับพี่น้อง
หนังแข็งดีเนาะ
แมนครับ
นี่บ่ว่าครับผม
มีมีทั้งผีมีอยู่
มาครับนำเบาส่วนไปเลยครับ ใส่
แต่ว่าหมองนี่ดอกงามงามเลยสีม่วงม่วง นี่ครับนี่นี่
แค่ดอก
เห็นดอกหนึ่งครับอยู่นี่
อืม
หมองนี่น้ำเพิ่นหอดดอกเพิ่นก็ได้งามครับนี่ นี่ครับ
ย่างหาน้ำคู่นี่บ่ค่อยมีเลยครับผม เพราะว่าเพิ่นเป็นเห็ดชุดแรกครับผมกำลังออกใหม่ครับ
แมนครับ
สองบ่าวก็ย่างหาน้ำคู่นี่ครับผม
อีกอย่างคู่เพิ่นยังบ่ทันได้ซุ่มปานใดครับ
ครับเพิ่นออกน้ำทงไฮ่ทงนาแบบนี้เด้อครับผม
แมนครับผม
ครับ
ที่มีต้นยูคานี่ครับเพิ่นสิออก
นี่ครับ เวลาเพิ่นปล่อยน้ำออกเนาะ
แมนครับ
เวลาเพิ่นปล่อยน้ำออก
เวลา เวลามันปล่อยน้ำใส่
เวลาเพิ่นปล่อยน้ำใส่กันหน้าครับผม สองบ่าวก็หาน้ำกระแท่หน้าสิแหละครับผม มื้อนี้ก็ได้บ่หลายปานใดครับผมกับพอได้แกงครับ
แกงหนึ่งครับผม
แกง
นี่
โอ้แกงใหญ่อยู่
แกงใหญ่เติบอยู่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับนี่
ครับผมนะ ก็ถือว่า
นี่ครับ
พอได้เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วบ่าวเนาะ
แมนครับผม
ครับผมช่วงที่เห็ดบ่อครับผมก็ได้เก็บเห็ดตัวนี้พี่น้องเบิ่ง พอดีเพิ่นกำลังสูบน้ำใส่ข้าวนาปังครับผม
แมนครับ
ทางบ้านสองบ่าวเพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังครับ
แมนครับอีกบ่โดนครับคิดว่าสิออกหลายครับดอกน้อยก็เห็นแบบหลายเลยครับมื้อนี้
ครับผม
อีกมื้อสองมื้อจะสิมาเลาะเบิ่งใหม่ครับ
อ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่ยาวเนาะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
ครับผมก็ พอให้พี่น้องหายคิดฮอดครับผม
แมนครับ
ครับผม
สองบ่าวกินหอยพี่น้องน้ำแล้วครับนะครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวตองบ่าวพุ่มขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ป่าครับบัน
ไปกลับบ้านครับผม เห็ดบ่มีแล้วกะครับไปหาแนวอื่นครับผม
มีอยู่แต่ดอกน้อยครับอีกจักสองมือจักสิมาเลาะครับผม
ครับมาเลาะ มาซ่อมเบิ่งครับว่า เพิ่นออกบ่นั่นนะครับผม ถ้าเพิ่นออกแล้วย่านเพิ่นเน่าถิ่มครับผม
แม่นครับ
ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บให้เบิ่งจะข้าวหนึงครับ
แต่แต่พอนั้นดอกเน่าก็ยังมีเนาะ
แม่นครับผม